俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server 621 และ 634 นะฮะ วันนี้เราจะมาสุ่มตัวราชาทะเลลึกนะครับ แต่ประเด็นคือ เมื่อเช้านี้ผมอัดไปแล้วนะฮะ แต่ลืมอัดเสียงนะครับซึ่งผมก็ไม่อยากจะอัดเสียงย้อนหลังนะ มันจะดูแบบไม่เลียวนะฮะ ก็เลยขออนุญาตอัดใหม่แล้วกันนะครับ ผลประกอบการก็คือ180 ใบนะครับ การันตีนั่นเองนะฮะ การันตี ราชาทะเลลึกนะครับ ใน ID 621 นะครับ ส่วน ID 634เนี่ยฮะ ได้2ลูกแก้วนะ ผมได้2ลูกแก้วนะ เดี๋ยวผมว่า ใน180 ใบ แต่ผมได้แล้วก็ได้หินพัฒนามาอีก1นะครับ แต่ประเด็นคือ หินมันไม่พอครับ ผมไม่อยากกดเพิ่มนะฮะ ถ้ากดเพิ่มแล้ว กลัวว่ามันจะดวงไม่ดีนะฮะ ผมมี60 ใบนะผมสามารถทำ part 2ได้เลย ถ้าดวงดีนะเพื่อนๆ แต่ผมไม่ทำนะฮะ เพราะว่าผมคิดว่าดวงผมไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เก็บไว้เปิดตัวอื่นดีกว่านะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้ปั้นนะครับ เนี่ยฮะ ปลุกตื่นมาแล้วแต่ยังไม่ได้ปั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมมีหิน SSR บวกนะครับ ลูกแก้ว SSR บวก แต่ไม่มีหินพัฒนานะครับ ก็เลยต้องรออีกต่อไปนะฮะ รอกันต่อไป โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตพลังกันก่อนนะครับ ซึ่งไม่ได้อัปเดตพลังมาประมาณ2วัน ได้แล้วมั้งฮะ เพราะว่าไม่สบายนะครับ โอเค อันดับพลังอยู่ที่51ครับ 14,400,000 นะครับ ผ่านด่านที่20ครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่50นะฮะ กิวอันดับ3นะครับ ฮะ แล้วก็โดน real time ลงไปแล้วนะครับ นี่ลงไปแล้ว โอเค ถึง 1,024 ครับ แล้ว quest นี่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ต้อง เพิ่งจะฟื้นจากไข้ยังไม่หายดีนะฮะ นี่มาอัดคลิปก่อนเพราะว่าไม่ได้อัดนานแล้วเดี๋ยว เพื่อนๆจะหนีกันก่อนนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราตัดไปที่เซิร์ฟ634แล้วกัน เซิร์ฟ634น่าจะดวงดีกว่านะฮะ โอเคครับ เราตัดไปที่เซิร์ฟ634นะฮะ ตอนนี้ อันดับพลังนะครับไปอัปเดตพลังก่อนแล้วกันนะฮะ อันดับพลังอยู่ที่368ครับ พลัง 826,000 นะครับ แล้วก็ผ่านด่านอยู่ที่138ครับ ตัวละครสุดเก่งที่439ครับ กิวอยู่อันดับ14ครับผม ลานประลองยังไม่ได้ลงนะฮะ จะมาลงนะฮะ เขาน่าจะมีเหมือนกันหมดมาไม่มีนะฮะ ตอนนี้ทัตสึมากิก็ทัตสึมากินะครับผมมีราชานะฮะ ตอนนี้น่าจะแบบผมได้เปรียบ เพราะคอปูบอมไม่สามารถต้านทานหมัดของราชาได้นะครับนี่เป็นไงจะเปิดให้ดูเลย <coughs> แต่ประเด็นคือเราไม่ได้เปิดก่อน และประเด็นคือโซนิกผมก็ยังไม่5ดาวด้วย ว้าวุ่นแล้วทีนี้ มันบวกลูกไฟเพิ่ม2นะครับยังไงราชาก็ได้ออกนะ ผมว่ามันก็แรงอยู่นะเพื่อนๆทำไมเพื่อนๆบอกว่ามันไม่แรงนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ถ้ายืนครบกัน6ตัวเนี่ยคือแรงมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า damage เท่าไหร่นะฮะ ตูม หมัดเดียวแตก ใครไม่เอาไม่รู้นะแต่ผมสุ่มมาแล้ว <laughs> และผ่านแบบอย่างง่ายดายนะฮะ แต่เราจะไปแพ้ตอนที่เขามีเด็กนี่แหละ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว เรามาดูกันว่าเราเหลือตัวดำกี่ใบนะครับ เรามาคำนวณกันตรงนี้นะครับตัวดำตรงนี้จะเหลืออีก20ใบนะครับ20ใบ แล้วก็ตรงนี้อีก32นะครับเป็น52ใบแล้วก็บวกกับอีกกลางเดือนนะครับก็เป็น38นะครับ และรวมกับตรงนี้ที่ผมยังซื้อไม่หมดนะฮะ ก็เป็น100ไม่38 58ใช่ป่ะ20 20บวก32เป็น52นะฮะ52ล็อกอินตรงนี้อีกนะครับ นี่52บวก54เป็น56ครับ56บวก36 56บวก36เป็น62เป็น90 92นะฮะประมาณ92ใบนะฮะคร่าวๆ FC ครับลุงเกอร์ลุงเกอร์คืออะไรลุงเกอร์ <laughs> ลุงเกอร์คืออะไรครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลุงเกอร์เฉยครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับในเซิร์ฟ634นะฮะ ก็ผมใช้ไปประมาณ130ตัวนะ ในการได้ราชามานะฮะ แต่ก็ไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆดูครับอัดไปแล้วแต่ก็ลืมอัดเสียงไปด้วยก็เลย อัดใหม่ดีกว่านะฮะ โอเคฮะก็ ขอตัวแค่นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าไข้มันจะขึ้นอีกแล้ว <laughs> ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดนู่นกดนี่กดนั้นนี่ผมด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมากๆเลย นะฮะวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย